สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Minnariss นะคะ วันนี้มินจะมาชี้พิกัดแหล่งซื้อของค่ะ ตกแต่งห้องใน Shopee ใน Home Pro หรือว่าบ้านแอนด์บิยอนอะไรต่างๆ นานานะคะ ครั้งที่แล้วค่ะ มินได้ลงคลิปแต่งคอนโดงบไม่เกิน สองหมื่น ไปเนาะ แล้วเดี๋ยวคลิปนี้ค่ะ จะเป็นคลิปต่อเนื่องจากอันที่แล้วว่าเอ่อแต่ละที่อะค่ะ ซื้อมาจากที่ไหน ราคากี่บาท ใส่ลิงก์ให้เลย แล้วก็แปะชื่อร้านให้ค่ะ เผื่อใครอยากจะไปซื้อตามแล้วก็แต่งตามนะคะ เราไปดูกันดีกว่าค่ะ มุมนี้นะคะทุกคนจะเป็นมุมของเอ่อโซนเตียงนอนค่ะ ซึ่งตรงด้านบนเนี้ยค่ะ ก็ซื้อผ้า ที่เขาวาดลายเรียบร้อยแล้วค่ะ มาแปะ แล้วไอ้ตรงผนังข้างหลังตรงเนี้ยค่ะ ก็ ซื้อเป็นสติกเกอร์วอลเปเปอร์มาติดนะคะ มี ลายหินอ่อน แล้วก็ลายอิฐค่ะ ส่วนถัดมาตรงนี้ เราก็ใช้เป็นต้นไทรใบสักค่ะ มาใส่ มีกระถางตรงนี้อันน้อยๆ กระถางเนี้ยน่าจะประมาณสักยี่สิบบาทอะค่ะ ร้านทุกอย่างยี่สิบมีนะคะ ตรงนี้เชียงใหม่ แล้วก็ไอ้ส่วนตรงชั้นวางอันเนี้ยค่ะ ซื้อมาจาก เอ่อ โฮมโปรค่ะ โฮมโปรแต่ไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่ เดี๋ยวมิ้นขึ้นให้ดูอีกทีหนึ่งเนาะ แล้วก็ไอ้ตัว อะไรนะ เถาวัลย์เหรอคะ แบบไม้ตกแต่งตรงนี้ค่ะ ก็น่าจะสักประมาณยี่สิบบาท แล้วก็โคมไฟนะคะ สีส้มๆ พันกว่าบาทเนี่ยค่ะ เดี๋ยวขึ้นราคาให้เนาะ อันนี้จะติดเป็นม่านสี น้ำตาลนะคะ นี่ผ้าม่าน อันนี้โซนเตียง ตรงนี้นะคะก็จะเป็นมุมของ ดูทีวีค่ะ นี่ นี่นะคะ ก็เอาที่มุมแรกก่อนนะคะ ก็คือตรง อันนี้มินจะใช้สำหรับแต่งหน้า เพราะว่าเราไม่มีมุมโต๊ะเครื่องแป้ง ตรงนี้มันก็จะกลายเป็นมุมโต๊ะเครื่องแป้งไปนะคะ ก็ อะแดปเอาไอ้ชั้นวางรองเท้าเนี่ยค่ะ มาไว้เป็นอุปกรณ์ แบบ ของต่างๆ ครีมต่างๆ นานาไว้ในกล่องนี้นะคะ แล้วก็ด้านข้างเนี่ยจะห้อยเป็นกุญแจแล้วก็ หน้ากากเนาะ ไอตัวเนี้ยค่ะ ซื้อมาน่าจะยี่สิบบาท สามอันนะคะ ไอตัวกระจก กระจกอันนี้จำไม่ได้เดี๋ยวขึ้นให้อีกทีนึงแล้วกันเนาะ ตัวเนี้ย ซื้อจากโฮมโปรค่ะ เป็นต้นไม้ปลอมสวยมาก ชอบ กระจกนี้เดี๋ยว เอ้ย กระจก แก้วเหมือนแจกันเนี่ยค่ะ สำหรับใส่มันเนาะ ก็น่ารักไปอีกแบบหนึ่งนะคะ อันนี้ยังไม่ได้แกะออกเลย ดูสิ สวยนะคะ ต้นไม้ไอ้ตัวนี้ ต่อมาค่ะ จะเป็น กรอบรูปค่ะ กรอบรูปเนี้ย เอ่อ ซื้อเป็นเซตมาค่ะ อย่างตัวเนี้ย น่าจะนานแล้วค่ะ มิ้นจำไม่ได้เนาะ แต่ว่าไอ้ตัวนี้น่าจะซื้อจากใน Shopee มา เดี๋ยวดูขึ้นราคาให้ ส่วนรูปอะไปหาใน Pinterest แล้วก็มาปริ้นใส่กรอบเอง ส่วนรูปพวกนี้ก็จะเป็นถ่ายจากโพลารอยด์เนาะ ถัดมาตรงข้างล่างทีวีตรงนี้จะเป็น เหมือนตะเกียง ตะเกียงนะคะ มีใส่ถ่านเวลาไฟดับเนี่ยช่วยได้ดีเลย ก็คือ เปิดอย่างเงี้ยใส่ถ่านสามก้อน ก็คือโอเคเลย ถัดมาอันนี้น้องเพิ่งมาใหม่ค่ะ ก็คือจะเป็น ต้นต้นยางอินเดีย แล้วก็ใส่ใน ตะกร้า ตะกร้าสานเนาะ ตัวนี้น่าจะเจ็ดสิบเก้าบาทถ้าจำไม่ผิดนะคะ อันนี้น้อง ยางอินเดียน่ารัก แล้วก็ข้างล่างอะค่ะ จะใช้เป็นผ้าคลุม อันนี้น่าจะเมตรละร้อยซื้อมา ไม่รู้ว่าจะเอาไปทำอะไร เพราะตรงนี้มันรก ก็เลยหาผ้ามาคลุม แต่จริงๆถ้าใช้สีขาวน่าจะโอเคนะคะ เนี่ยค่ะ มันก็จะกลายเป็นมุมแบบนี้ อันนี้ข้างหน้าทีวีก็อาจจะ <laughs> เรียบๆนิดนึง เดี๋ยวขึ้นว่าซื้อที่ไหนให้นะคะ อันนี้ตู้รองเท้าค่ะ ลืมบอก ตู้รองเท้าเนี่ยจริงๆเราไม่ได้ซื้อมาสีนี้นะคะ เราซื้อเป็น เอ่อ สติกเกอร์ลายไม้แล้วก็มาแปะทับเอง มันจะเหมือนไอ้ตรงเนี้ยค่ะ ที่มันไม่ใช่สีของมัน อ่า จริงๆมันคือสีนี้ แล้วก็เอาสติกเกอร์เนี่ยค่ะ ลายไม้มาแปะให้มันดูเข้ากันนะคะ ก็แปะได้แค่แบบด้านหน้า อันนี้ก็จะเก็บรองเท้า ก็จะรกนิดนึงค่ะ นี่ตู้รองเท้า ก็มีถังขยะเล็กๆ ต่อไปนะคะ มุมนี้จะเป็นมุมโต๊ะกินข้าวนั่นเองค่ะ ซึ่งมันจะอยู่ข้างๆกับเตียงนอนเนาะ ก็ถัดๆกันนั่นแหละค่ะ อ่า ตรงนี้ นี่ ที่รองจาน มีเซตจานชาม ช้อนส้อม มินเลือกเป็นสีทองค่ะ เพราะว่ามันจะได้ดูแบบสวยงามนิดนึง แล้วก็ prop ตกแต่ง น้องเนี่ยได้มาตอนตอนคริสต์มาสค่ะ ก็ได้มา แล้วต้นเนี้ยไม่แน่ใจว่าได้มาตอนไหนนะคะ ไอตัวเนี้ยน่ารัก ก็เป็นเหมือน เขาเรียกว่าอะไรอะ เหมือนตะเกียงเมื่อกี้อะค่ะ เปิดไฟ เดี๋ยวนะ เปิดไฟ นี่ ก็ดินเนอร์ใต้แสงเทียนไปอีกค่ะ นี่มันขยับได้ด้วยนะ โอ้ยฝุ่น <laughs> ตรงนี้นะคะ น้องน่ารัก ถัดมาไอ้ตรงกระจกตรงเนี้ยค่ะ จริงๆอ่ะ มันเป็น เขาเรียกว่าอะไร เป็นสีครีม ก็เหมือนเดิม เอาสติกเกอร์ลายไม้เนี่ยมาแปะทับ จริงๆสติกเกอร์ลายไม้เนี่ย ซื้อมาแล้วก็คุ้มมาก ดู texture มันสิคะ เดี๋ยวนะ คือมัน มันหนามากเลยค่ะ มันไม่ได้บาง มันเหมือนเนื้อไม้จริงๆเลย คือสวยมากเลยถัดมานะคะ จากโต๊ะกินข้าวเสร็จปุ๊บ เราก็จะมาที่ตัวของโซฟา ก็จะอยู่ข้างๆกันเลยนะคะ ตรงนี้เนาะ โซฟาเนี่ยเขามีแถมมาให้อยู่แล้ว แต่ว่าซื้อเป็นหมอน หมอนอิง อันเนี้ยน่าจะจากอินเด็กซ์มั้งคะ ไม่แน่ใจว่ากี่บาท แต่รู้ว่ามันลดราคาก็เลยซื้อมา สีน้ำตาลสองใบ ข้างหลังก็จะเป็นอิฐ วอลเปเปอร์ลายอิฐ อันเนี้ยก็สั่งใน Shopee มาแรกๆ อาจจะติดยังไม่ไม่ค่อยตรงกันดูนะคะ อันเนี้ยไม่ค่อยตรง แล้วไอ้ตัวนี้ ยี่สิบบาทค่ะ ก็เป็นพวกที่ซื้อตามร้านทุกอย่าง ยี่สิบนั่นแหละค่ะ แล้วก็มาแปะห้อยไปให้มันดูไม่โล่งเกินไป แล้วก็ใส่เพิ่มเป็นนาฬิกาสีดำเข้าไปนะคะ ตรงนี้ แล้วไอ้ตัวด้านข้างมันอาจจะรกนิดนึง <laughs> ตรงเนี้ยก็ใส่เป็นที่แขวนเสื้อ แต่มันไม่รู้ว่ามันจะเอาไปไว้ตรงไหน ก็เลยเอาไปเป็นแขวนผ้าขนหนู แขวนเสื้ออะไรต่างๆเนี่ยค่ะ น้องข้างหลังที่แอบอยู่นั่นคือต้นคริสต์มาสน้อยๆนะคะ <laughs> แล้วพรม อ่า พรม พรมตรงนี้เหมือนจะซื้อจากอินเด็กซ์ค่ะ ก็เลือกสีให้มันเข้ากับตัวโซฟา ตัวพรมข้างใน แล้วก็ตัวของ โต๊ะกินข้าว เก้าอี้เนี่ยค่ะ เพราะว่าเก้าอี้อันเนี้ยเราก็ซื้อมา ประกอบเอง เดี๋ยวมิ้นขึ้นชื่อร้านให้เนาะ เพราะว่าคลิปนี้ทุกคนคงอยากรู้แหละว่าของต่างๆที่อยู่ในห้องเนี้ยซื้อมาจากไหนกันบ้าง ส่วนใหญ่ก็มาจาก Shopee นั่นแหละค่ะเนาะ